สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube นะคะ ในชื่อของ RMUTP Live วันนี้เราเดินทางกันมาถึงวันสุดวันสุดท้ายของสัปดาห์ ใน episode ที่ฝนรวบรวมเรื่องราวคดีฆาตกรรมสุดโหด แล้วก็คำสารภาพสุดหลอนมาฝากนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยฝนได้นำเรื่องราวของคาวแพนแลมนะคะ เด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาในฟาร์มที่ถูกพ่อแม่นั้นเลี้ยงดูอย่างทิ้งๆขว้างๆนะคะ จนทำให้เขาต้องออกมาดิ้นรนใช้ชีวิตแต่เพียงลำพัง ซึ่งการใช้ชีวิตของเขานั้นน่ะก็ เอ่อเดินทางในวิถีของการลักขโมย การปล้นหรือการค้ายาเสพติดนะคะ เขาก่อคดีและถูกจำคุกมาตั้งแต่เด็กๆ จนตลอดชั่วชีวิตของเขาเลยนะคะ ชีวิตเร่ร่อนของคลาวเนี่ยก็เรียกได้ว่า เอ่อไม่มีใครเหลียวแล ระหว่างการเดินทางการใช้ชีวิตของเขานั้น เขาก็ได้ ฆาตกรรมเด็กหนุ่มหรือเด็กชายที่เขาว่าจ้างมาอยู่เป็นเพื่อนก็ดีหรือหลอกล่อ ด้วยวิธีใดก็ดีนะคะ ก็คือทั้งล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ฆ่าทิ้งจนสุดท้ายเนี่ย เอ่อเขาก็ถูกจับกุมแล้วก็ถูกปล่อยออกมามาใช้ชีวิตดังเดิม จนกระทั่งเรื่องราวของคลาวดำเนินมาถึงช่วงที่คลาวนั้นกลับมาเหยียบดินแดนบ้านเกิดของตัวเองอีกครั้งในวัย สามสิบ ปี พร้อมกับประสบการณ์อันโชกโชน ครั้งนี้เนี่ยเขากลับมาก่อเหตุฆาตกรรมมากมาย รวมถึงล่วงละเมิดทางเพศเหยื่ออีกนับไม่ถ้วน ในปี หนึ่งเก้าสองสาม คลาวถูกจับในคดีย่องเบา แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจคิดว่าเขาเป็นเพียงโจรกระจอกธรรมดาธรรมดา จึงจับเขาเข้าคุกด้วยโทษเพียงไม่กี่ปี ในปี หนึ่งเก้าสองแปด ค่ะ เขาก็ถูกจับกุมอีกครั้งที่วอชิงตัน ด้วยคดีขโมยวิทยุและเครื่องประดับจากทันตแพทย์ท่านหนึ่ง แต่เหมือนโชคก็เข้าข้างเขาค่ะ พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสงสัยว่ารูปพรรณสันฐานของคราวนั้นคล้ายกับฆาตกรในคดีฆาตกรรมหลายๆคดี ที่พวกเขายังจับไม่ได้ทำให้คราวนั้นถูกนำไปสอบปากคำในคดีฆาตกรรมเพิ่มเติม และดูเหมือนคราวไม่ได้แคร์เท่าไหร่นักค่ะในการถูกจับกุม เพราะเขาเล่าต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะให้ฟังว่า ฆาตกรรมต่างๆที่เขาทำเนี่ยเขาสารภาพแบบหมดเปลือกซึ่งเรียกได้ว่าคำสารภาพของเขานั้นชวนขนหัวลุกจริงๆค่ะ ในบทสนทนานะคะเขาเอ่ยว่ามนุษย์คือสิ่งที่มีชีวิตที่เลวร้ายน่าขยะแขยงและควรถูกกำจัดมากที่สุด โดยคลาวนะคะบอกว่าที่เขาฆ่ามนุษย์ทุกคนนั้นคือหน้าที่ที่เขาควรทำด้วยซ้ำสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นจิตใจอันบิดเบี้ยวของเขาที่มีฝังตัวของเขามาตั้งแต่วัยเด็กค่ะ อย่างไรก็ตามคำสารภาพเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เขาได้รับโทษรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิตเพราะศาลสามารถลงโทษได้เพียงแค่คดีที่มีหลักฐานสนับสนุนเท่านั้นทำให้ผลการพิจารณาคดี ออกมาว่าคลาวเพนแรมเนี่ยต้องรับโทษจากคดีฆาตกรรมและการก่อเหตุอาชญากรรมด้วยการจำคุกเพียง ยี่สิบห้า ปี การเข้าคุกของเขาในครั้งนั้นนะคะคลาวถูกนำตัวไปขังที่เรือนจำกลางเลฟเวลเทนนะคะซึ่งเป็นที่ที่เขาได้พบกับคู่ปรับตัวฉกาจณเวฟเวลเทนค่ะมีผู้คุมคนหนึ่งที่ชื่อว่าโรเบิร์ตวังเก้ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการชอบรังแกการทำร้ายนักโทษในคุกอยู่เป็นประจำ แน่นอนว่าตั้งแต่เข้าไปคลาวก็ได้เห็นนักโทษคนอื่นๆโดนโรเบิร์ตทำร้ายอยู่บ่อยๆ คลาวมักพูดลอยๆออกมาว่า ถ้าไม่อยากตายก็อย่ามารบกวนฉัน สิ่งนี้เองค่ะทำให้โรเบิร์ตและคลาวดูจะเขม่นกันบ่อยๆ หลายต่อหลายครั้งค่ะมีเหตุการณ์ที่ทั้งคู่เกือบปะทะกัน แต่ก็มีคนห้ามเอาไว้ได้ทัน จึงไม่ได้เกิดเหตุร้ายรุนแรงอะไร และแล้วค่ะในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าสองเก้า ทั้งคู่ประทะกันอย่างรุนแรง และจบลงด้วยการที่คลาวนั้นใช้ท่อนเหล็กทุบโรเบิร์ตจนตายคาคุก การสังหารผู้คุมอย่างโหดเหี้ยมนะคะทำให้คลาวถูกนำตัวไปขึ้นศาลใหม่อีกครั้งทันที และด้วยความผิดร้ายแรงนี้ศาลจึงพิจารณาเพิ่มโทษให้คลาวโดยเป็นการเพิ่มโทษที่เขาไม่ได้อยากจะฟังเลย เพราะเขานั้นถูกตัดสินให้ประหารชีวิตในที่สุด ระหว่างการรอประหารชีวิตค่ะ คลาวได้ทำความรู้จักกับผู้คุมคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เฮนรี่ ฟิลิป เลเซอร์ ซึ่งเขามักจะซื้อบุหรี่มาให้คลาวอยู่เสมอ แถมยังหาสมุดดินสอมาให้เขาไว้ขีดเขียนบันทึกเรื่องราวระหว่างการรอประหาร ในบันทึกนั้นนะคะ คลาวได้เขียนเล่าเรื่องราวของเขาไว้ในช่วงชีวิตของเขาว่า ในช่วงชีวิตของฉัน ฉันได้ฆ่าคนไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด คน ฉันขโมยของ รวมถึงปล้นและลอบวางเพลิงนับพันครั้ง นอกจากนั้นฉันยังได้ล่วงละเมิดทางเพศผู้ชายมากกว่า หนึ่งพัน คน และแน่นอนว่าฉันไม่รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหล่านี้ และแล้วในวันที่ ห้า กันยายน ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก็มาถึงวันที่คลาวนั้นถูกนำตัวไปประหารชีวิตด้วยวิธีการแขวนคอ ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังคุมศีรษะเขาด้วยผ้าสีดำ และถามคำพูดสุดท้ายก่อนประหารชีวิต คลาวได้ถ่มน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่และบอกว่า เร็วๆสิวะไอ้เวร ระหว่างที่แกมัวแต่ชักช้า ฉันเชือดคนได้อีกเป็นโหลเลยนะเว้ย หลังจากสิ้นเสียงนี้นะคะ ร่างของคลาวก็ถูกเอ่อแขวนคอแล้วก็นำไปฝังณสุสาน ของเอ่อ พันธสถานนะคะใน เลฟเวสเทล โดยป้ายหลุมศพของเขาไม่ได้ระบุชื่อไว้ แต่เป็นการเขียนหมายเลขนักโทษนั่นก็คือ สามหนึ่งหกหนึ่งสี่ ที่เป็นหมายเลขประจำตัวนั่นก็คือปิดตำนานนะคะของคลาวเพนแลมอีกหนึ่งนักโทษที่เรียกได้ว่ามีคำสารภาพที่ น่าหดหู่แล้วก็น่าชวนขนหัวลุกที่สุดในทุกๆ episode ที่ฝนได้รวบรวมมาเลยนะคะ เพราะว่าจนกระทั่งแม้แต่วินาทีสุดท้ายที่เขาจะมีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้ ผู้ที่ก่อเหตุฆาตกรรมรวมไปถึงข่มขืนไปมากกว่า หนึ่งพัน รายกลับไม่รู้สึกผิดในใจนะ เขาสะท้อนออกมาด้วยความเกลียดชังนั่นก็คือพูดออกมาว่า เอ่อรีบๆฆ่าเขาซะระหว่างที่ชักช้ารอช้าเนี่ยเขาฆ่าคนตายไปได้เป็นโหลแล้วนะคะ ก็ฟังแล้วก็หดหู่ใจเหมือนกันนะคะ สำหรับสัปดาห์หน้าฝนจะรวบรวมเรื่องราวคดีอาชญากรรมใดมาฝากอีกนั้นก็ติดตามรับฟังกันได้ใน สิบ นาทีคดีดัง ก่อนจะจากกันไปเวลายังพอเหลือเดี๋ยวขอแนะนำอีกสักนิดนึงนะคะ ใน ช่อง Channel ของเรานะคะ RMUTP Live มีรายการมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น รายการสาระความรู้แนะนำ พี อาร์ ข่าวสารของมหาวิทยาลัยก็สามารถติดตามรับฟังกันได้ใน RMUTP Update รวมไปถึงถ้าใครชอบรายการสยองขวัญนะคะ เรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเนี่ยก็ติดตามกันได้ใน รายการเรื่องเล่ามีว่าของน้องบอลนะคะ รวมไปถึงรายการสอนทำอาหาร รายการสอนภาษาหรือรายการรักสุขภาพเนี่ยก็มีให้ติดตามรับฟังกันได้นะคะใน Channel RMUTP Live สำหรับวันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณกับรายการ สิบ นาทีคดีดังต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ